มาพบกับคุณครูน้ำในกิจกรรมเกมการศึกษานะคะ วันนี้นะคะคุณครูน้ำมาในหน่วยของการคมนาคมนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเล่นหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูน้ำจะให้เด็กๆช่วยคุณครูน้ำจัดกลุ่มยานพาหนะตามการเดินทางค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ เราไปดูยานพาหนะนะคะ ที่ใช้การเดินทางในทางบกกัน คุณครูน้ำจะมีตัวเลือกให้เด็กๆเด็กๆลองเลือกดูนะคะ ว่าอันไหนที่เป็นยานพาหนะทางบก อันแรกเรียกว่าอะไรคะ รถยนต์ อันที่สองอะไรคะเด็กๆ เรือ อันที่สาม รถจักรยาน อันที่สี่รถไฟ อันที่ห้ารถจักรยานยนต์ และอันสุดท้ายเครื่องบิน เด็กๆว่าเนี่ยใน6ภาพนี้อะไรคะที่เป็นยานพาหนะทางบก คุณครูน้ำจับเวลาแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยกัน หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆลองทายดูสิคะว่าเป็นอะไร คุณครูน้ำเฉลยเลยนะคะ อันแรกคืออะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ อันแรกก็คือรถยนต์ รถยนต์นะคะ เป็นยานพาหนะทางบก ต่อไปเลยค่ะ อะไรคะเด็กๆ รถไฟ รถไฟเราจะเห็นรถไฟเนี่ย เป็นอะไรคะ เป็นรางใช่ไหมคะ ที่จริงแล้วรถไฟก็เป็นยานพาหนะทางบกเหมือนกัน ต่อมาอะไรคะ จักรยานนั่นเอง และอันสุดท้ายอะไรคะเด็กๆ รถจักรยานยนต์ ยานพาหนะพวกนี้นะคะ ก็คือยานพาหนะที่ เดินทางในทางบกนั่นเอง งั้นเราไปดูอันต่อไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆช่วยคุณครูน้ำจัดกลุ่ม ยานพาหนะที่เดินทางโดยทางน้ำ โดยทางน้ำก็คือเขาเดินทางผ่านทางน้ำนั่นเอง เราไปดูตัวเลือกกันเลยค่ะ อันแรกอะไรคะเด็กๆ เรือ อันที่สองเครื่องบิน อันที่สามรถจักรยาน อันที่สี่เรือเหมือนกัน อันที่ห้าเรือใบ และอันสุดท้ายเรือดำน้ำ คุณครูน้ำจะจับเวลาแล้วนะคะ และเดี๋ยวเรามาเฉลยกันค่ะเด็กๆ จะหมดเวลาแล้วค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เรามาเฉลยกันเลย อันแรกคือ เรือนั่นเอง เรือเป็นยานพาหนะทางน้ำ เพราะเขาเดินทางโดยทางน้ำ ต่อมาอันนี้ก็เรืออีกอันนึง แล้วก็อะไรคะ เรือดำน้ำนะคะ เขาจะอยู่ใต้น้ำนะคะ เรือดำน้ำ แล้วก็อีกอันนึงคือเรือใบ อันนี้เป็นยานพาหนะทางอะไรคะเด็กๆ ทางน้ำ ต่อมาเรืออันสุดท้ายแล้วค่ะ เราไปดูกันว่าเป็นการเดินทางโดยอะไร อันสุดท้ายคือการเดินทางโดยอากาศ เราไปดูตัวเลือกกันเลยนะคะ อันแรกคืออะไรคะ เครื่องบินหรือเฮลิคอปเตอร์ อันที่สองเรือดำน้ำ เรือดำน้ำเนี่ยเขาเดินทางทางอากาศไหมนะ ต่อมาอะไรคะ รถยนต์ รถยนต์วิ่งบนท้องฟ้าได้หรือเปล่า อันที่สี่เฮลิคอปเตอร์ อันที่ห้าบอลลูน และอันสุดท้ายเรืออะไรนะคะ ที่เดินทางบนท้องฟ้าหรือทางอากาศนั่นเอง คุณครูน้ำจะจับเวลานะคะ และเดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกัน คุณครูน้ำเฉลยแล้วนะคะ เด็กๆ อันแรกอะไรคะ เฮลิคอปเตอร์นั่นเอง เราจะเห็นเฮลิคอปเตอร์เนี่ยบินอยู่บนท้องฟ้าหรือว่าทางอากาศนะคะ ต่อมาเฮลิคอปเตอร์เหมือนกัน อันนี้มี2ใบพัด อันนี้มี4ใบพัด และอันสุดท้ายคืออะไรคะ บอลลูน เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ คราวนี้เด็กๆได้เรียนรู้ในการจัดหมวดหมู่ยานพาหนะตามการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นทางบก ทาง น้ำ และทางอากาศ วันนี้นะคะ คุณครูน้ำขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้า วันนี้คุณครูน้ำไปแล้วนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย